เสียงตบเท้าไล่หลัง เฮ้ยแมน มึงเป็นไงบ้างวะ แล้วมอไซค์มึงไปไหน ทำไมสภาพมึงดูไม่ได้แบบนี้ ท็อป กู กูเกือบตาย กูทิ้งรถไว้ที่ทางลัดสวนยางหลังวัดป่า กูไม่เอามันแล้ว มึงอย่าให้กูกลับไปเอานะ ทางลัดสวนยาง ทางนั้นมันเปลี่ยวนะเว้ย มึงเข้าไปทำไมดึกๆ กูรีบไง แฟนกูโทรตาม กูก็เลยวัดใจเข้าทางลัด ขับไปได้ครึ่งทาง รถกูน้ำมันหมด จู่ๆก็ดับกลางทางเลย บรรยากาศแม่งเงียบกริบ สองข้างทางมีแต่ต้นยางสูงๆ มืดตึ๊ดตื๋อ กูเลยตัดสินใจเข็นรถ กะว่าจะไปให้ถึงถนนใหญ่ แต่เข็นไปได้สักพัก กูได้ยินเสียง แปะ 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 เสียงเหมือนคนเดินเท้าเปล่าบนถนนลาดยาง ดังมาจากข้างหลังกู กูก็หยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดกึก กูคิดว่าคงเป็นชาวบ้านมากรีดยาง เลยตะโกนถาม ใครครับ ช่วยผมหน่อย รถผมน้ำมันหมด เงียบ ไม่มีเสียงตอบ กูเลยเข็นรถต่อ คราวนี้เสียงเดินมันเปลี่ยนเป็นเสียงวิ่ง ทึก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  กูหันควับไปดู ในความมืด ห่างไปประมาณสองเสาไฟฟ้า กูเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆรูปร่างเหมือนคน แต่ท่าทางมันแปลกๆ มันไม่ได้ยืนตัวตรง มันยืนโก้งโค้ง เหมือนท่าเตรียมวิ่งแข่ง กูเริ่มใจไม่ดีแล้ว กูทิ้งรถเลย กูออกตัววิ่ง พอเสียงเท้ากูกระทบพื้น ตึก เสียงข้างหลังมันก็ดังตึก ตามมาทันที กูใส่ตีนหมา วิ่งสุดชีวิต แต่เสียงฝีเท้าข้างหลังมันถี่ขึ้นเรื่อยๆ ตึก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  มันใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้มาก กูตัดสินใจหันไปมองแวบนึง เชี่ยท็อป ภาพนั้น กูจะจำจนวันตาย มันเป็นผู้หญิง แก้ผ้าล่อนจ้อน ผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ผมยาวปิดหน้า แต่ที่สยองคือ มันวิ่งสี่ขา มันวิ่งด้วยมือและเท้าเหมือนหมา แต่ตัวมันหงายท้องขึ้น คือท่าสะพานโค้ง หัวมันห้อยตกลงมาลากพื้น มันสับตีนเร็วมาก เร็วกว่ารถมอเตอร์ไซค์อีก และตอนที่กูหันไปมอง มันเงยหน้าขึ้นมา หน้ามันกลับหัว ตาแดงก่ำ ปากมันฉีกยิ้มกว้างจนเห็นทันแหลมๆ มันแลบลิ้นยาวเฟื้อยออกมาตวัดไปมา มันส่งเสียงร้องแฮ่เสียงเหมือนสัตว์ป่าผสมคนสำลักน้ำ กูร้องจาก วิ่งไม่คิดชีวิต ขากูขวิดกันล้มลุกคลุกคลาน แผลถลอกที่แขนกูเนี่ย ได้มาตอนกูล้มแล้วไถไปกับพื้น ตอนที่กูล้ม กูได้ยินเสียงลมหายใจมันรดต้นคอกูแล้ว กลิ่นเหม็นสาบตีจมูก กูคิดว่ากูเสร็จแน่ กูหลับตาปี๋ ตะเกียกตะกายไปข้างหน้า จู่ๆ ก็มีแสงไฟสาดเข้ามา รถกระบะชาวบ้านขับสวนมาพอดี แสงไฟหน้ารถส่องไปที่ตัวมัน มันร้องกรี๊ด เอามือปิดหน้า แล้วกระโจนเข้าป่ายางข้างทางไป เสียงกิ่งไม้หักดังโครมคราม เหมือนช้างวิ่ง ลุงคนขับรถแกจอดรถลงมาดู กูรีบกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะแกเลย บอก ลุง ขับไป เร็วๆ ลุงแกพามาส่งที่นี่แหละ เชี่ย ขนลุกว่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่าตัวอะไร ลุงคนขับแกบอกว่า แถวนั้นพวกเล่นของมันเยอะ อาจจะเป็นปอบ หรือไม่ก็พวกเล่นของที่ของเข้าตัวจนกลายเป็นปีศาจ มันจะชอบออกมาวิ่งไล่ล่าคนตอนดึกๆ ถ้ากูวิ่งช้ากว่านี้อีกนิดเดียว หรือถ้าลุงแกไม่ขับมาผ่าน ป่านนี้ กูคงกลายเป็นมื้อดึกของมันไปแล้ว เฮ้ย แมน หลังมึง อะไรวะ กลางหลังมึง มีรอยเล็บห้าแถว ลึกจนเลือดซิบ ยาวตั้งแต่คอยันเอวเลย มมัน